สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พีระมิดกรวยและทรงกลม แต่วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อกรวย กรวยของเราเราก็รู้จักกันดีนะคะ มันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ กรวยของเรามีหน้าตาเป็นแบบนี้ มียอดแหลมและก็มีฐานเป็นรูปวงกลม ข้างๆม้วนหมดเลยนะ มียอดแหลม ไม่มีเหลี่ยมนะคะ กรวยจะไม่มีเหลี่ยม จะมียอดแหลมแล้วก็มีฐานเป็นรูปวงกลม จะมีสูงตรงกับสูงเอียง สูงตรงก็คือค่า h ค่า h ดูจากจุดยอดไปหาจุดกึ่งกลางของฐาน เส้นตรงนี้ระยะจากจุดยอดไปหาจุดกึ่งกลางของฐานเราเรียกว่าสูงตรง ส่วนสูงเอียงก็มาจากระยะจากจุดยอดไปหาจุดบนเส้นรอบวง เราเรียกว่าสูงเอียงก็คือค่าของ L นั่นเอง ส่วนฐานมันเป็นรูปวงกลมใช่ไหม ก็จะมีจุดศูนย์กลาง จะมีเส้นรอบเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางก็จากจุดตรงนี้ผ่านจุดศูนย์กลางไปหาจุดของเส้นรอบวงอีกข้างหนึ่ง มันจะเป็นเส้นตรงยาวๆผ่าครึ่งของวงกลม เราเรียกเส้นผ่านศูนย์กลาง ส่วนรัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง ก็ตั้งแต่จุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวง ตรงนี้เราเรียกว่ารัศมีนั่นก็คือค่า r เราต้องรู้ค่า h ค่า l ค่า r เราจะสามารถนำไปคำนวณได้ สูตรที่เราจะคำนวณวันนี้ก็จะเป็นสูตรปริมาตรของกรวย ปริมาตรของกรวยจะเท่ากับ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงจะเท่ากับ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานก็คือวงกลมใช่ไหมก็คือพาย r กำลังสองสูงก็คือสูงตรงนั่นเองก็คือ h เราจะได้สูตรปริมาตรของกรวยก็คือ1ส่วน3พาย r กำลังสอง h เราจะใช้สูตรนี้ในการคำนวณหากัน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างวันนี้เขาบอกว่า กรวยอันหนึ่งมีฐานที่มีรัศมียาว 8 เซนติเมตร และสูง 17 เซนติเมตร ให้หาปริมาตรของกรวยนี้กำหนดค่าพายประมาณ 22ส่วน7นักเรียนก็เปิดหนังสือตามครูได้เขียนตามเลยครูทำยังไงนักเรียนก็ลองค่อยๆเขียนตามสิ่งที่ครูสอนลงไปในหน้าที่ 171 ควบคู่กันไปด้วยจะได้เข้าใจนะคะโจทย์ข้อนี้เขาต้องการอยากรู้อะไร โจทย์ข้อนี้เราต้องการอยากรู้อะไร อยากรู้ปริมาตรของกรวยถูกไหม ปริมาตรของกรวย แต่สิ่งที่เขาให้มาให้อะไรมาบ้าง ให้รัศมียาวเท่าไหร่ 8 ให้ค่า r มา สูง 17 เซนติเมตร นี่คือค่าของใคร ค่าของ h จากนั้นเขาอยากรู้อะไร อยากรู้ปริมาตร หนูก็ต้องใช้สูตรการหาอะไร ปริมาตรของใคร ของกรวยนะ อ่ะ วิธีทำ ปริมาตรของกรวย เท่ากับ1ส่วน3พาย r กำลังสอง h จากนั้นหนูก็ค่อยแทนค่าไปทีละตัว อะไรที่ไม่ต้องแทนค่าหนูก็เขียนก่อน1ส่วน3คูณค่าพายคือเท่าไหร่ 22 ส่วนอะไร ส่วน 7 คูณ r กำลังสอง r รู้ไหม รู้ก็คือใคร 8 หนูก็เอา 8 ไปยกกำลังสอง คูณใครอีก คูณ h h คือเท่าไหร่ ความสูงคือ 17 อ่ะ ได้แล้ว จากนั้นหนูก็จับมันไปคูณกันไปหารกันให้เรียบร้อย อ่ะ ครูก็จะเอาข้างบนคูณกันก่อน 22 คูณ 8 กำลังสองก็คือ 64 แล้วก็คูณ 17 ส่วนข้างล่าง ก็เอา 3 ไปคูณกับ 7 3 7 21 22 คูณ 64 คูณ 17 ได้เท่าไหร่เอ่ย 23,396 936 23,936 หารด้วย 21 จะได้เท่ากับ 1,139.81 หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะหาปริมาตรหน่วยต้องเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรได้แล้ว เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ต่อไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาบอกว่ากรวยยอดตัดที่เกิดจากการตัดยอดของกรวย OCD ที่ฐานมีรัศมียาว 20 เซนติเมตร ซึ่งส่วนยอดที่ตัดออกเป็นกรวย OAB ที่ฐานมีรัศมียาว 5 เซนติเมตรและสูง 4 เซนติเมตร หลังจากตัดยอดออกแล้ว กรวยนี้สูง 12 เซนติเมตร ให้หาปริมาตรของกรวยยอดตัดนี้กำหนดค่าพายประมาณ 22/7 นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 172 และทำไปพร้อมกับครูเลยค่ะ โจทย์ข้อนี้ต้องการหาปริมาตรของกรวยยอดตัด ยอดที่มันตัดแล้วนะ กรวยที่โดนตัดยอดออกไปแล้ว มีปริมาตรเท่าไหร่ เราก็วาดรูปก่อนแล้วก็ใส่รายละเอียดตามนี้ เรามีกรวยหนึ่งกรวยใช่ไหมวาดกรวยก่อนที่ยังไม่ตัดยอดนะ วาดกรวยออกมาก่อน วาดกรวยที่ยังไม่ตัดยอดออกมาก่อน กรวยที่ยังไม่ตัดยอดคือกรวย O C D นี่คือกรวยที่ยังไม่ได้ตัดยอด มีรัศมียาว 20 เซนติเมตร ประมาณตรงนี้ จุดศูนย์กลาง ลากไปตรงนี้ ประมาณแล้วนะ ลากไปหาเส้นตรงนี้ยาว 20 เซนติเมตร เปลี่ยนเป็นปากกาสีแดง ตั้งแต่จุดตรงนี้ ไปหาเส้นตรงนี้ ยาว 20 เซนติเมตร นี่คือรัศมีของกรวย OCD นะ ซึ่งส่วนยอดที่ตัดออกเป็นกรวย OAB เขาบอกเขาตัดยอดออกไป นี่ครูตัดยอดออกไป นี่คือส่วนที่ครูตัดยอดออกไปเป็น O A B เป็น OAB ที่มีฐานยาว 5 เซนติเมตร ที่มีฐานมีรัศมียาว 5 เซนติเมตร ตรงนี้ รัศมียาว 5 เซนติเมตร สูง 4 เซนติเมตร สูงตรงตรงนี้นะ สูงตรงนี้ยาว 4 เซนติเมตร สมมติว่ามันตรงนะ ยาว 4 เซนติเมตร หลังจากตัดยอดออกแล้วกรวยนี้สูง 12 เซนติเมตร หลังจากตัดยอด หลังจากตัดยอดออกไปแล้ว นั่นคือตั้งแต่ตรงนี้ ลากไปหาตรงนี้ ไม่ตรงแป๊บนึงนะคะ มันไม่ตรง สมมติว่ามันตรงนะ นี่คือความสูงของกรวยที่ถูกตัดออกไปแล้วนะ สูงเท่าไหร่ 12 เซนติเมตร ต่อไปเราก็จะมาหาปริมาตรแล้ว เราใส่รายละเอียดไปแล้ว เรารู้ทั้งกรวยที่กรวย OCD กับกรวย OAB กรวย OAB คือกรวยที่เราตัดทิ้งตัดออกไป เราต้องการหากรวย AB CABD คือกรวยที่มันตัดยอดออกไปแล้ว คือส่วนตรงนี้ มีปริมาตรเท่าไหร่ ขั้นตอนการทำวิธีทำ ขั้นตอนแรกครูก็จะ หาความสูง ของกรวยอันใหญ่ก่อน ขั้นตอนการทำแรกนะ ถ้าครูอยากได้กรวยยอดตัด ครูก็ต้องรู้จักกรวยเต็มก่อน ครูก็ต้องหาปริมาตรของกรวยเต็มก่อน แล้วค่อยไปลบกับกรวยที่ครูตัดออกก็คือกรวย OAB เอากรวยปริมาตรของกรวย OCD ไปลบออกกับปริมาตรของ กรวย OAB หนูก็จะได้ปริมาตรของกรวยยอดตัดตรงนี้ งงไหม ไม่งงนะ เอากรวยเต็ม กรวยตรงนี้ เอากรวย OCD ไป ลบกับ กรวย OAB เอาปริมาตรของกรวยนะ ปริมาตรของกรวย OCD ไปลบกับปริมาตรของกรวย OAB แล้วหนูก็จะได้ปริมาตรของกรวยยอดตัดออกมา ครูก็ต้องหาความสูงของ กรวย OAB เรารู้แล้วยาวเท่าไหร่ 4 แต่ความสูงของ กรวย OCD รู้ไหม ไม่รู้ เราต้องหาก่อน ความ สูง ของ กรวย OCD เท่ากับ หนูก็เอาอะไรจากจุดยอดไปหาจุดกึ่งกลางถูกปะของฐานของกรวยใหญ่ กรวย ตอนนี้เราต้องสนใจกรวยใหญ่ก่อนนะ OCD คือกรวยใหญ่ ก็คือเอา ตั้งแต่จุดยอดไปหาจุด กึ่งกลางของฐานก็คือเอา 4 ไปบวกกับใคร 12 เอา 4 บวก 12 ได้เท่ากับ 16 หน่วยเป็น เซนติเมตร พอได้เสร็จปุ๊บครูก็จะไปหาปริมาตรต่อ ปริมาตร ของ กรวย ยอดตัด เท่ากับ ปริมาตร ของ กรวย OCD ลบ ปริมาตร ของ กรวย OAB จากนั้นเราจะแทนค่า ครูขึ้นหน้าต่อไปเลยนะ จากนั้นครูก็จะแทนค่าไปตามสูตรนี้เลย จากหน้าเมื่อกี้ใช่ไหมปริมาตร ของ กรวย ยอดตัด เท่ากับ ปริมาตร ของ กรวย OCD ลบปริมาตร ของกรวย OAB ครูก็แทนค่าสูตรไปก่อนนะ เอาอันแรกก่อนปริมาตรของกรวย OCD มันเป็นกรวยอันใหญ่ใช่ไหม ครูจะแทนรัศมีด้วย R ใหญ่นะ ส่วนปริมาตรของกรวย OAB มันเป็นกรวยเล็กครูจะแทน ด้วยรัศมีของ R ตัวเล็กนะแยกให้ออกนะคะ ครูจะแทนค่าไป ปริมาตรของกรวย OCD ก็จะเท่ากับ1/3คูณกับพาย เดี๋ยวครูลบเขียนใหม่ คูณอยู่กับ พาย r กำลังสอง h ลบกับ1/3พาย r เล็กนะกำลังสอง h อ่ะ อันนี้ของ OCD อันนี้ของ OAB ครูแทนสัญลักษณ์ R ต่างกันนะคะ เวลาทำอย่างเงี้ยมันยุ่งยากใช่ไหมครูก็จะใช้ตัวร่วมมันมีอะไรที่เหมือนกันล่ะครูจะดึงออกมาไว้ข้างนอก มีอะไรเหมือนกันเอ่ย H ของเราก็ต้องต่างกันใช่ปะ H ของนี้ก็ต้องเป็น H ของกรวยอันใหญ่เพราะว่ากรวยเรามี2อันใช่ไหม H อันนี้ครูก็เป็น H ใหญ่แล้วก็ H เล็กอ่ะ ครูได้แล้วนะ ต่อไปครูจะดึงตัวที่เหมือนกันออกมามีอะไรบ้างอ่ะ1ส่วน3ถูกปะ1ส่วน3มีอะไรที่เหมือนกันอีกค่าพาย ข้างในก็จะเหลือฝั่งนี้เหลืออะไรดึง1ส่วน3พายออกมาแล้วเหลือ r ใหญ่กำลัง2 h ลบกับฝั่งนี้เหลืออะไร r เล็กกำลัง2 h ได้แบบนี้ จากนั้นหนูก็แทนค่า1ส่วน3ค่าพายปล่อยไว้ก่อนก็ได้ค่อยแทนทีหลัง1ส่วน3พายคูณอยู่กับ r ใหญ่กำลัง2 r ของเรา กรวยอันใหญ่มี r เท่ากับเท่าไหร่20ก็เอา20กำลัง2ความสูงคือเท่าไหร่ คูณกับเท่าไหร่16ลบกับ รัศมีของ กรวยเล็กก็คือเท่าไหร่5ไหม คือ5 5กำลัง2คูณอยู่กับความสูงของกรวยเล็กก็คือ4ได้แบบนี้ ได้แบบนี้ออกมาคิดในตรงนี้ให้เรียบร้อย ได้1ส่วน3พายปล่อยไว้ก่อน คูณอยู่กับ20กำลัง2 20คูณ20ก็ได้400คูณ16ซิได้เท่าไหร่400คูณ16 6 4 24ทด2 4 5 6ได้ 6,400 ลบกับ5กำลัง2ก็คือ25 25คูณ4ก็ได้100หนูก็จะได้เป็น1ส่วน3พายคูณอยู่กับ 6,300มีตัดได้ไหมได้อันนี้เป็น313อันนี้3 2 6 3 1 3หนูก็จะได้เป็น 2,100 คูณอยู่กับค่าพาย 2,100 คูณอยู่กับค่าพายแทนค่าพายได้แล้ว21ไม่ใช่21 2,100 คูณ22ส่วน7 7 1 7 7 3 21ไม่พอครูขอต่อตรงนี้นะคะ ก็ได้เป็น300คูณ22 เป็น0เป็น0เป็น6เป็น6ได้ 6,600 ลูกบาศก์ เซนติเมตร เสร็จแล้วยากไหม ไม่ยากนะ อ่ะต่อไป เราจะมาเรียนรู้สูตร พื้นที่ผิวของกรวยบ้าง พื้นที่ผิวของกรวยจะเท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐานเท่ากับ พาย RL บวก พาย R กำลังสอง พาย RL ก็คือพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ฐานก็คือ พาย R กำลังสองงงไหมคะ ไม่งงนะ สูตรพื้นที่ผิวข้างของกรวยก็คือ พาย RL สูตรพื้นที่ฐาน ของกรวยก็คือ พาย r กำลังสอง เพราะฐานของกรวยเป็นรูปอะไร วงกลมก็คือ พาย r กำลังสองอ่ะ เดี๋ยวลองใช้สูตรนี้กัน เขาบอกว่า กรวยอันหนึ่ง ฐานมีรัศมียาว 9 เซนติเมตรและสูงเอียง 5 เซนติเมตร ให้หาพื้นที่ผิวของกรวยนี้ กำหนดค่าพาย ประมาณ 22/7 เปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 174 แล้วทำไปพร้อมกันได้เลย โจทย์ข้อนี้เขาต้องการหา พื้นที่ผิวของกรวย เขาให้รัศมีของกรวยมาแล้ว ยาว 9 ก็คือค่า r ให้สูงเอียงมาแล้วคือ 5 นี่คือค่า L ค่า L ค่า L ของเรานะ ก็คือ 5 เราก็จะแทนค่าในสูตรเลย วิธีทำ พื้นที่ ผิว ของ กรวย เท่ากับ พาย RL บวกพาย R กำลังสอง 5 พายอย่าเพิ่งแทนเขียนไว้ก่อน ติดค่าพายว่าพายคูณอยู่กับ R R คือ 9 L คือ 5 บวกกับพาย คูณกับ R R ก็คือ 9 กำลังสอง9 5 45 ได้ 45 พาย บวกกับ 9 กำลังสองได้ 81 81 พาย จากนั้นหนูก็บวกกันซิ 45 บวก 81 ได้ 126 พาย จากนั้นหนูก็ค่อยแทนค่าพาย เป็นค่าประมาณนะ ก็เมื่อกี้ครูก็พลาดไปนิดหน่อย เป็นค่าประมาณนะ ก็ 126 คูณ 22 ส่วน 7 126 คูณ 22 หาร 7 มีค่าประมาณ เท่าไหร่ 301.71 พื้นที่ผิวหน่วยเป็นตารางอะไรล่ะ ตารางเซนติเมตร เสร็จแล้ว ยากไหม ไม่ยากนะ แทนสูตรธรรมดา เราอ่านโจทย์แล้วเราก็ลองขีดดูซิเขาให้ค่าอะไรมาบ้าง แล้วโจทย์อยากรู้อะไร เราก็ค่อยทำทีละขั้นตอน อยากรู้อันนี้เราก็แทนสูตรอันนี้ไป ไม่ยาก ตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 175 เปิดไปที่หน้า 175 เขาบอกว่ากรวยอันหนึ่งฐานมีรัศมียาว 8 เมตร และสูง 5 เมตร ให้หาพื้นที่ผิวข้างของกรวยนี้ กำหนดค่าพายมาคือประมาณ 22 ส่วน 7 นักเรียนเปิดหนังสือไปพร้อมกับครูเลยและทำไปพร้อมกัน โจทย์ข้อนี้ต้องการหาพื้นที่ผิวข้างนะ พื้นที่ผิวข้างก็สูตรก็คือพาย r l ต้องการหาสูตรนี้ ให้อะไรเรามาบ้าง ให้รัศมีมา ให้ค่า r มายาว 8 ให้ค่า h มา ให้ค่า h มา คือ 5 เราจะทำยังไง ก่อนอื่นวาดกรวยครูจะวาดกรวย วาดคร่าวๆนะ กรวยของครูนะ วาดคร่าวๆนะ กรวยของครูมีรัศมียาว 8 กรวยของครูมีรัศมียาว 8 มีความสูง เนี่ย ยาว 5 สูง 5 มีรัศมียาว 8 สูง 5 แต่พื้นที่ผิวข้างของเราต้องการความสูงอะไร สูงตรงหรือสูงเอียง ค่า h หรือค่า l ค่า l เรารู้ค่า l ไหม ไม่รู้ สูงเอียงก็มาจากจุดยอดตรงนี้ใช่ปะ จุดยอดตรงนี้ไปหา เส้นรอบวง จุดบนเส้นรอบวงถูกปะ นี่คือค่า l l คือส่วนของเส้นตรงตรงนี้ อยากรู้ ดังนั้นเราจะหาส่วนของตรงนี้โดยการใช้สูตรพีทาโกรัส เพราะว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเอ่ย สามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นครูจะหาค่า L จากสูตรพีทาโกรัส วิธีทำ โดย ทฤษฎีพีทาโกรัส จะได้ c กำลังสอง บวก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากเราเป็นค่าอะไร ค่า L ถูกปะก็ครูก็ให้เป็น L กำลังสองเท่ากับ A หรือ B เราจะให้เป็นอะไรก็ได้ อยู่ที่หนูให้อ่ะครูให้ A คือ8กำลังสอง B ของครูคือ5กำลังสอง ครูก็จะได้ L กำลังสองเท่ากับ64บวก25 64บวก25ได้เท่าไหร่ อ้าว อ๋อ ความสูง ขออภัยนะคะ ครู พิมพ์โจทย์ผิด ความสูงคือ15 15 ความสูงคือ15ขออภัยนะคะ ความสูงของกรวยคือ15อ่ะ15คูณ15ได้เท่าไหร่เอ่ย15คูณ15ได้ แป๊บนึงนะคะ100 225อ่ะดังนั้น L กำลังสองเท่ากับ9 8 289ดังนั้น L เท่ากับ17ดังนั้น สูงเอียง เท่ากับ17เมตร อ่ะ ครูก็หาพื้นที่ผิวข้างได้แหละ พื้น ที่ผิวข้างเท่ากับพาย RL พายคือ 22 ส่วน 7 แทนด้วยค่าประมาณนะ 22 ส่วน 7 คูณ R R คือ 8 คูณ L L คือ 17 ดังนั้นมีค่าประมาณเท่าไหร่เอ่ย 427.43 ตารางเมตร เอา 22 คูณ 8 คูณ 17 แล้วหารด้วย 7 ได้ประมาณ 427.43 ตารางเมตร ยากไหมคะ ไม่ยากเนาะ ถ้าเขาให้สูง ถ้าเราอยากหาพื้นที่ผิวข้าง หนูต้องรู้ก่อนว่าสูตรพื้นที่ผิวข้างคือสูตรอะไร พอหนูรู้เสร็จปุ๊บ หนูลองไปดูที่โจทย์ซิเขาให้อะไรมาบ้าง ถ้าเขาให้มาไม่ครบหรือยังไม่มีสิ่งที่เราต้องการหาเราก็ต้องหาก่อน อย่างเช่นความสูง ถ้าสูตรเราใช้สูงเอียง แต่เขาให้สูงตรงมา หนูก็ต้องหาสูงเอียงก่อน โดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัส แต่ถ้าเขาให้สูงเอียงมาแล้ว หนูก็แทนค่าได้เลย ไม่ต้องหา โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่ 177 Exercise 4B หน้า 177 ให้นักเรียนทำข้อ 5 ใหญ่ หน้า 179 ให้นักเรียนทำข้อ 9 ใหญ่ทั้งหมด 2 ข้อนะคะ วันนี้ครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ